ครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับข้าวโพดแปลงป่ามันนะครับ ได้อายุประมาณ ผมไม่ได้นับนะครับ น่าจะ 24-25 วันนะครับ หรือว่าครึ่งเดือนกว่านะครับ เกือบเดือน นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่ายังไม่งามเท่าไหร่นะครับ ก็คือเครื่องหยอดเนี่ย เครื่องหยอดแบบสายปักนะครับ ระยะต้นอยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะครับ ระยะร่องก็ 60 ถึง 70 เซนนะครับ แล้วแต่ นะครับ อยู่ที่เรานะครับ ก็วันนี้ก็มาหยดน้ำนะครับ หยดน้ำรอบที่2นะครับ จากปลูกหลังจากปลูกนะครับ หยดน้ำรอบที่2นะครับ หยดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็น 1688 นะครับ 1688 20 กิโล ผสมกับยูเรีย 10 กิโล นะครับ เดี๋ยวอีก 10 วันจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมอีกนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ ไม่ค่อยว่างนะครับ แปลงนี้ก็จะขึ้นแบบห่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเครื่องหยอดเนี่ยผมใช้ผิดเครื่องนะครับ ใช้ผิดจานนะครับ เมล็ดมันเลยไม่ค่อยลงนะครับ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังถือว่าโอเคอยู่ยังลงใช้ได้นะครับ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป นะครับ ระบบน้ำที่ใช้ก็จะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ พันธุ์ที่ใช้ก็จะเป็น 339 นะครับ พันธุ์ 339 นะครับ เดี๋ยวอีก 10 วันเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมนะครับ อาจจะไม่ได้งามเหมือนคนอื่นเขานะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เราไม่จำเป็นต้องงามเหมือนคนอื่นหรอกครับ นะครับ พอใจกับสิ่งที่เราทำนะครับ มันดีที่สุดแล้วครับ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้นะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่มีปัญหาอะไรก็เม้นถามได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ